สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการดีดตัวในระยะสั้นได้นะคะ ก็คงต่อเนื่องจากเมื่อวานในช่วงบ่ายนะคะ ที่มีความพยายามดีดตัวขึ้นมาได้สักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังมอง upside ค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะ ประเด็นปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้วันนี้น่าจะทำให้บรรยากาศการลงทุนอย่างน้อยในช่วงเช้าเนี่ยอิงทางด้านเชิงบวกมากกว่าเนี่ยคงเป็น ในประเด็นที่ตลาดหุ้นสหรัฐมีการดีดตัวขึ้นนะคะ ท่ามกลางความเชื่อมั่นเรื่องของกรีซนะคะ ว่าใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการชำระผิดนัดชำระหนี้นะคะ ซึ่ง ก็งวดแรกก็คือวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะคะ ซึ่ง การคลายความวิตกกังวลตรงนี้เนี่ยก็ทำให้หนุนให้ตลาดหุ้นหลายๆตลาดเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นนะคะ ในขณะที่ตัวบอนด์ยิลด์ของสหรัฐเองก็พุ่งสู่ระดับสูงสุดในรอบ 7 เดือนนะคะ ตรงนี้ได้ช่วยหนุนหุ้นกลุ่มการเงินด้วย ทางฝากฝั่งยุโรปเองนอกจากคลายความวิตกกังวลในเรื่อง ปัญหาหนี้สินของกรีซไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัวค่าเงินยูโรแล้วก็บอนด์ยิลด์ก็มีการดีดตัวขึ้นต่อเนื่องเพื่อสะท้อนภาพดังกล่าว ในขณะที่ เรื่องของการประชุม ECB เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะ ก็ให้มุมมอง ในเชิงที่อาจจะดูเข้ามาช่วยผ่อนคลายความวิตกกังวลในเรื่องก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะเงินฝืดนะคะ ว่า มุมมองของ ECB เองเนี่ยตัว deflation เองอาจจะไม่ได้แย่เท่าที่เคยวิตกกังวลกันไว้นะคะ พร้อมทั้งมีการปรับเพิ่มคาดการณ์เงินเฟ้อในปีนี้ด้วยนะคะ ตรงนั้นก็ช่วยหนุนตัวค่าเงินยูโรแล้วก็ตัวบอนด์ยิลด์ให้ดีดตัวต่อเนื่องนะคะ ตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ sentiment ในการลงทุนของภูมิภาคเช้านี้อาจจะอิงทางด้านผ่อนคลายได้มากกว่านะคะ แต่ว่าที่เรามองว่า upside ค่อนข้างที่จะจำกัดเนี่ยก็คงมาจากประเด็นในเรื่องของ การดิ่งลงของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะ เมื่อวานยังปรับตัวลดลง 2.6% นะคะ ตรงนี้น่าจะเข้ามา กดดันภาพของหุ้นพลังงานบ้านเราระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ แล้วก็ ในขณะที่การประชุม OPEC ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ยก็ยังคง มีมุมมองหรือว่าคาดการณ์กันอย่างแพร่หลายว่าน่าจะมีการตรึงเป้าหมายการผลิตน้ำมันไว้ที่ระดับเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มี catalyst หรือว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้เห็นการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของราคาน้ำมันในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ในแง่ของ ตัวตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยคิดว่าอาจจะมีดีดตัวในระยะสั้นเพื่อตอบรับ sentiment ในเชิงบวกจากภายนอก แต่ว่าตัวหุ้นพลังงานอาจจะกดดันอยู่บ้างนะคะ สัญญาณทางด้านเทคนิคเองในระยะสั้นก็มีสัญญาณเริ่มของการ rebound จากภาวะขายมากเกินไปนะคะ แต่ว่าก็น่าจับตาสำหรับ upside ที่มองว่าน่าจะจำกัดแนวต้านหลักๆสำคัญ 1490 1,500 เนี่ยน่าจะยังไม่สามารถผ่านไปได้ง่ายง่ายดายมากนักนะคะ ท่ามกลางแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ก็มอง กรอบเคลื่อนไหววันนี้นะคะ 1470 ถึง 1490 นะคะ การเก็งกำไรของนักลงทุนในระยะสั้นๆเนี่ยก็คิดว่ายังโฮพอร์ตที่ 25% ก่อนนะคะเก็งกำไรกันไปเนี่ยก็คิดว่าคงต้องระมัดระวังจับตาที่ 1,500 จุดนะคะถ้ายืนให้มั่นคงให้ได้ก่อนแล้วค่อยขยับเพิ่มพอร์ตถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ขึ้นขายลงซื้อเก็งกำไรระยะสั้นๆอยู่ในกรอบไปก่อนนะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นก็เลยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ SF EGCO JMart ยังคงถืออยู่นะคะ รายงานหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ2ตัวเดิมนะคะทีรับแล้วก็ตัวปรีชานะคะในส่วนของตัวที่มีโอกาสที่จะติด Cash Balance น่าจับตานะคะยังคงเป็น Star Wars 2 แล้วปรับเพิ่มเข้ามาอีก3ตัวนะคะ CWT PTG แล้วก็ตัว SPA นะคะ SPA ก็ remark นิดนึงสำหรับหุ้นแม่ที่ติด Cash Balance ทุกตัวนะคะหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นบ้างนะคะเมื่อวานที่เรานำเสนอ GFPT ปรากฏว่าราคาย่อลงมาไม่ถึงจุดเข้าซื้อของเรานะคะเพราะฉะนั้นยังซื้อไม่ได้เรามี take profit ออกไป1ตัวคือตัว SF นะคะหลังจากปรับตัวจุดทำกำไรลงมาที่ 5.9 นะคะแล้วก็ตัว SVI เราถูกตัดขาดทุนออกไปนะคะที่ 4.80 บาทนะคะเพราะฉะนั้นยังคงเหลือถือสถานะ JMart TVT TK แล้วก็วันนี้มีหุ้นนำเสนอเพิ่มหลายตัวทีเดียวนะคะก็มี4ตัวนะคะตัวแรกเลยก็คือตัว Home Pro นะคะตัวนี้ถึงแม้ว่าภาวะการจับจ่ายใช้สอยในปัจจุบันเนี่ยยังคงฟื้นตัวขึ้นอย่างช้าๆนะคะส่งผลต่อยอดขายของบริษัทอย่างไรก็ตามเนี่ยทางฝ่ายได้ประเมินช่วงนี้ได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดในไตรมาสที่1ไปเรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงราคาปัจจุบันเนี่ยตกลงอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นก็มองว่าถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อได้นะคะ ให้เข้าซื้อที่ 6.50 บาทนะคะเราทำกำไร7บาทนะคะตัดขาดทุน 6.30 บาท ตัวที่2นะคะ E4L นะคะตัวนี้เนี่ยผู้บริหารปรับเป้ารายได้ปี58ขึ้นจาก 4,000 ล้านบาทมาเป็นที่ 4.2 พันล้านบาทนะคะหลังผลประกอบการไตรมาสแรกเนี่ยได้ทำได้ดีนะคะทั้งนี้โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังเนี่ย จะมาจากตัววุฒิศักดิ์นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์สยามสเนลนะคะที่จะใช้แล้วก็ขายในวุฒิศักดิ์คลินิกนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีแผนนำตัววุฒิศักดิ์เข้า list ในตลาดหุ้นนะคะในไตรมาสที่4ด้วยนะคะซึ่งก็จะช่วยลดภาระหนี้สินลงได้นะคะให้เข้าซื้อที่ 1.2 นะคะเราทำกำไร 1.28 นะคะตัดขาดทุนที่ 1.14 อีก2ตัวได้แก่ตัว ICHI แล้วก็ MTLS นะคะ2ตัวนี้เรานำเสนอเข้ามาในมุมมองเชิงเทคนิคนะคะอย่างตัวแรกนะคะตัวอิชิตันนะคะตัวนี้เนี่ยเรามองราคาเนี่ยได้ปรับตัวขึ้นลงกว้างๆในกรอบสามเหลี่ยมนะคะที่ตอนนี้เนี่ยลงมาอยู่แถวเส้นแนวรับพอดีนะคะก่อนที่วันนี้จะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามารับนะคะ ก็มองหน้าลุ้น rebound นะคะโดยเป้าหมายระยะสั้นอยู่ที่ EMA 25 วันนะคะให้เข้าซื้อที่ 20.80 บาทนะคะรอทำกำไร 21.70 บาท ตัดขาดทุนที่ 20.40 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ MTLS ตัวนี้ก็มองในเชิงเทคนิคว่าราคาได้ทรงตัวในลักษณะของการสร้างฐานนะคะแต่ว่าเริ่มมีแนวโน้มทางขึ้นจากแรงซื้อที่หนาแน่นในขณะที่ MACD เนี่ยได้เดินหน้าเข้าหา Zero Line อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เครื่องมือระยะสั้นก็ส่งสัญญาณซื้อรอบใหม่ด้วยนะคะให้เข้าซื้อที่10 บาท ที่ 18.20 บาทนะคะเราทำกำไร 19.20 บาทตัดขาดทุนที่ 17.90 บาทค่ะ ในกลุ่มหุ้น SBL มั่งนะคะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็ตัว short sell มั่นคงเคหการแล้วก็ short ตัว pair คู่ pair นะคะ BHBDMS นะคะยังคงถือสถานะต่อค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ